สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับช่องพักกายสบายใจนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำวิธีนะคะ แก้ตู้เสื้อผ้าอับนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ใครชอบกลิ่นไหนยี่ห้อไหน ก็ใช้ตามนั้นเลยนะคะ ต่อด้วยสำลีนะคะ ใช้เป็นสำลีก้อนก็ได้แผ่นก็ได้นะคะ แล้วก็ อุปกรณ์นะคะในการใส่นะคะ อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้นะคะ ง่ายมาก เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกก็ หาอุปกรณ์นะคะ ถ้วยขนมก็ได้นะคะ ขนมหวานนะคะ ที่เราซื้อรับประทานนะคะ หรือไม่ก็ขวดน้ำพลาสติกนะคะ เนี่ยเอามาตัดนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็เอาสำลีลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็เทน้ำยานะคะ ลงไปนะคะ เราก็จุ่มจุ่มลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ให้เปียกนะคะ ให้พอแฉะๆนะคะ นี่นะคะ ใส่สัก2อันก็ได้นะคะ จะได้หอมนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สำลีเราก็จะชุ่มไปด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ แล้วก็น้ำจะไม่เยิ้มออกมาข้างนอกนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ในตู้เสื้อผ้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ในตู้เสื้อผ้ากันเลยนะคะ นี่นะคะ แนะนำว่า น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ เราใช้กลิ่นไหนนะคะ เราทำ น้ำยานะคะ แก้กลิ่นอับของตู้ก็ควรจะเป็นกลิ่นนั้นนะคะ กลิ่นก็จะได้ไม่ตีกันนะคะ หอมมากเลยนะคะ เราก็จะมาใส่ ฝั่งนี้นะคะ สักอันนะคะ ฝั่งนี้สักอันนะคะ เรียบร้อยก็ปิดตู้นะคะ รับรองนะคะ กลิ่นเสื้อผ้าที่อับและก็ตู้ที่อับนะคะ หายขาดแน่นอนเลยค่ะ